งามพอถามลงนางของพี่สักหน่อย คอยใครที่เรื่องใจลอยยิ้มหน่อยนะคนดี อยากจีบตั้งแต่หัวค่ำคู่เราของพี่มี รักคนเดียวแค่เรื่องฟงเรื่องแฟนก็ยังไม่มี
ผู้ชมที่เคารพครับนี่คือความน่ารักน่ารัก ของพระเอก
รับรางวัลด้านขวานะครับ
ผู้นำทีมงานนะครับและนางเอก วัยหวาน ประจำทีมงานน้องวิวสุธิตา น้องบูมอดิเทพรับใช้ผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
ฟังคำชายปากหวานใจไวจริงนะคุณพี่ พบกันไม่กี่นาที คิดดีหรือพอจำใจ มาบอกรักกันง่ายๆแล้วใครจะไม่รู้ทันเชื่อคนปากหวานน้องกลัวไม่นานจะต้องปวดใจ
ใช่ นี่
พบกันอีกครั้งวันที่ 15 ที่วัดราชโดนะครับอย่าลืมมาเป็นแรงใจและแรงเชียร์ให้กับทีมงานของ อดิเทพฟ้ารุ่งด้วยกราบขอบพระคุณครับท่านผู้ชมที่ให้ความรักความเมตตา
ใจเดียวคนดีถึงแม้น้ำดีไม่คิดมีใหม่ รักจริงที่ปักดวงใจ รักใครที่รักนานนานลงที่ยังรักมา ปู่ย่ายังรักลูกหลานปัญญายังเป็นดวงใจสองเรายังใจ คงได้คู่กัน
ไม่มีอะไรจะตอบแทนพระคุณท่านได้นอกจากผลงานการแสดงด้านหน้าเวที เราจะทำวันนี้และวันหน้าให้ดีที่สุดจากสองพระเอกผู้สร้างสรรค์ผลงานด้านหน้าเวทีน้องบูมอดิเทพและน้องแบดฟ้ารุ่งครับ
นานนานไปยิ่งคิดยิ่งไวไวหวาน เชื่อคำที่พูดรำพันน้องกลัวต้องตั้งอกตรง พอบ่อยแล้วบุกก็ได้ แล้วใครจะไม่คืนคงเชื่อคนปากคงก็กลัวคืนคงก็คุมปากคน
ใครที่ไหนอย่าลืมไปเป็นแรงใจและแรงเชียร์ตอนนี้ทีมงานของอดิเทพฟ้ารุ่ง รับสมัครเจ้าภาพทั่วประเทศนะครับ
ยวนยายวันยาเล จิตใจว่าเห ไม่รู้จะเร่ไปหาใคร
ใช่หรือเปล่า
วันนี้ดีใจ ที่ได้มาเจอ
เราใช่ไหม
วันนี้ดีใจ ที่ได้มาเจอน้องบัวรักเธอ หมดใจ หมดใจ
มีงานการครั้งคราวใดอย่าลืมเรียกใช้ทีมงานของเทพฟ้ารุ่งรับรองว่าถนนราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับ เหมาะสมกับคุณค่าน้ำเงินที่ท่านได้เสียมา เราจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นครับ ชมความน่ารักน่ารักจาก น้องโบประเทศและน้องวิวสุทธิตา
ดูการลำเสมอราวคู่นะครับผู้ชมที่เคารพครับ จากพระเอก ผู้นำทีมงาน น้องโบวริเทพน้องวิวสุธิตารับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
จำเอาไว้ เดี๋ยวเผื่อน้องวิวไม่สบายแล้วมึงเป็นแทนเลย
มาดูฟองลางสอดีกว่าครับ